สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูจ้อยแล้วนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบด้วยอุปกรณ์ ในเพลงพระอาทิตย์ยามเช้า เด็กๆมาทำตามครูจ้อยเลยนะคะ
พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามา ในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
อ้าวเด็กๆ กิจกรรมของคุณครูจ้อยก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปต่อด้วยเสริมประสบการณ์กับคุณครูนกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวเด็กๆ เดี๋ยวเข้าสู่การเรียนรู้กิจกรรมเสริมประสบการณ์กับครูนกนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องสีที่ได้จากธรรมชาติ สีจากธรรมชาติก็คือสีที่เกิดจากการสกัดจากวัตถุจากธรรมชาติ อ่า เช่น สีที่ได้จากดอกไม้ เด็กๆรู้จักดอกไม้ใช่ไหมคะ เช่น ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองสีอะไรคะ ดอกดาวเรืองสีเหลือง อ้าว เราก็จะได้สีเหลืองจากดอกดาวเรือง อ้าว เด็กๆรู้จักดอกกุหลาบไหมคะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสีอะไรคะ ดอกกุหลาบสีแดง เราก็จะได้สีแดงจากดอกกุหลาบ อ้าว เด็กๆรู้จักดอกอัญชันไหมคะ ดอกอัญชันสีอะไร ดอกอัญชันก็จะออกสีม่วง เราก็จะได้สีม่วงจากดอกอัญชัน อ้าว เด็กๆ เรามาช่วยกันสรุปสิว่า นอกจากเราจะได้สีธรรมชาติจากดอกไม้แล้ว เราสามารถได้สีจากธรรมชาติจากสิ่งใดได้อีกบ้างคะ อ้าว เราสามารถได้สีจากธรรมชาติ จากเปลือกผลไม้ อ้าว เด็กๆรู้จักผลไม้นะคะ เช่น แก้วมังกร แก้วมังกร แก้วมังกรมีเปลือกใช่ไหมคะ อ่า เราจะได้สีอะไรจากเปลือกแก้วมังกรคะ เราก็จะได้สี สีอะไรคะ สีชมพู อ่า เราก็จะได้สีชมพู นอกจากเปลือกแก้วมังกรให้สีจากธรรมชาติแล้วนะคะ ก็ยังจะมีอะไรคะ ใบเตย ใบเตย เด็กๆรู้จักใบเตยไหมคะ อ่า เราจะได้สีอะไรจากใบเตย ใบเตยสีอะไรคะ ใบเตยสีเขียว อ่า เราก็จะได้สีเขียวจากใบเตย อ่า เด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้สีที่เราได้จากธรรมชาติแล้วนะคะ อ่า ต่อไป เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยนะคะ อ้าว เด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ ก็เป็นกิจกรรมการพับสี อ้าว เด็กๆเคยทำกิจกรรมการพับสีกันแล้วนะคะ อ้าว สัปดาห์นี้เราก็ทำกิจกรรมการพับสีกันเหมือนเช่นเดิมนะคะ อ้าว เด็กๆก็ผสมสีลงในถาดสีเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วใช้หลอดจุ่มสี แล้วก็มาหยดลงในใบงาน เมื่อหยดสีลงในใบงานเสร็จแล้ว เด็กๆก็พับใบงานแบบนี้นะคะ อ่า พับใบงานให้เหลือใบงานแค่ครึ่งใบ อ้าว เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆพอใจในผลงานของตัวเองแล้ว เราก็คลี่ใบงานออกมากางใบงานออกมา อ้าว เราก็จะได้ผลงานออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้คือกิจกรรมการพับสี เด็กๆก็จะได้ผลงานการพับสีตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ อ่า วันนี้คุณครูก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ